พระเยซูคริสต์ทรงเป็นครูผู้ทรงสอนเราทั้งคำสอนและความประพฤติการกระทำเป็นแบบอย่าง พระเยซูคริสต์ทรงห่วงบรรดาสาวกทั้งหลาย และพระองค์ทรงปรารถนาให้สาวกนั้นรักซึ่งกันและกัน ปฏิบัติรับใช้กันด้วยความถ่อมใจ พระองค์จึงสำแดงให้รู้ว่าความถ่อมใจที่แท้จริงนั้นคืออะไร ความถ่อมใจในการปฏิบัติรับใช้กันนั้น ที่พระองค์ทรงสอน พระองค์ทรงล้างเท้าสาวกให้สาวกดู ท่านที่รักครับ เรายังอยู่กันในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบหนึ่งรอบในหนึ่งปีนะครับ กับผม Thanon Sophonwisan ครับ รับใช้พี่น้อง วันนี้เราสรุปกันในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ เรื่องราวเป็นคำสอนนะครับ ปาฐกถาธรรมสุดท้ายอำลาสาวกครับ ก่อนที่พระองค์จะเสด็จเข้าสู่กางเขนครับ ที่แท่นบูชานั้นพระองค์ทรงทำเพื่อพวกเราด้วยความรัก เอาละครับ เรื่องราวของบทที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นั้นจะเป็นอย่างไร เราไปดูด้วยกันครับ ในบทที่ สิบสาม ถึงบทที่ สิบเจ็ด ครับ เป็นช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงมีคำสอนสุดท้ายนะครับ อำลาบรรดาสาวกของพระองค์ ในบทที่ สิบสาม นี่เป็นช่วงเวลาก่อนเทศกาลปัสกานะครับ ข้อหนึ่งบอกว่าพระเยซูทรงทราบว่าถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะจากโลกนี้ไปหาพระบิดา คำว่าถึงเวลาแล้ว ท่านที่รักครับ ถ้าเราย้อนดู อยากให้พี่น้องได้ย้อนดูนิดหนึ่งนะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่สองข้อสี่ เมื่อพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงทำหมายสำคัญแรกที่หมู่บ้านคานานะครับ ในการเปลี่ยนเหล้าองุ่นนะครับ พระองค์ทรงตรัสกับมารีมารดาของพระองค์ว่าเวลาของพระองค์ยังมาไม่ถึง พอบทที่เจ็ดครับ ขณะที่บรรดาพวกปุโรหิตธรรมาจารย์กำลังจะจับพระองค์แต่จับพระองค์ไม่ได้นะครับ ยอห์นได้บรรยายว่ายังไม่ถึงเวลาของพระองค์ บทที่แปดข้อยี่สิบก็เช่นเดียวกัน ยังไม่ถึงเวลาของพระองค์ พอในบทที่สิบสองข้อยี่สิบสามครับ ได้บอกว่าถึงเวลาแล้วที่พระบุตรที่บุตรมนุษย์นั้นจะได้รับเกียรติกิจนะครับ จะได้รับพระเกียรติ พอมาบทที่สามข้อหนึ่ง พระองค์บอกว่าถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะทำสิ่งที่พระองค์ได้รับพระเกียรติ คืออะไรฮะ ทำตามน้ำพระทัยพระบิดา ทำตามพระสงฆ์พระบิดาครับ แต่ด้วยเหตุว่าพระองค์ทรงรู้ว่าพระองค์ต้องไป แต่พระองค์ทรงรักบรรดาสาวกและห่วงใยพวกเขาเหลือเกินครับ ในเมื่ออาหารเย็นนั้นนะครับ ในพระคัมภีร์ได้บอกว่า มารซาตานได้ดลใจยูดาสแล้วครับ ดลใจยูดาสเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราดูในรายละเอียดว่าทำไมมารซาตานจึงสามารถดลใจยูดาสได้ ถ้าเราอ่านก่อนหน้านี้เราก็จะพบว่ายูดาสนั้นมีลักษณะนิสัยที่มีความโลภใช่ไหมครับ เห็นน้ำหอมที่ชโลมนะบอกเสียดาย โอ้ถ้าขายเป็นเงินเนี่ยน่าจะได้มากโหจะไปทำกิจการอย่างอื่นได้มากมายทีเดียว ความโลภทำให้ยูดาสกลับกลายเป็นผู้ทรยศพระเยซูคริสต์นี่เป็นเป็นเรื่องที่สอนใจพวกเรานะครับ เอาละครับ จากนั้นพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นั้นพระองค์จึงลุกขึ้นจากโต๊ะเสวยนะครับพระองค์ทรงถอดรองเท้าพระองค์วางไว้และเอาผ้านะครับคาดที่เอว และพระองค์ทรงเทน้ำลงไปในอ่างแล้วเอาน้ำล้างเท้าบรรดาพวกสาวกครับ แล้วก็เช็ดด้วยผ้าที่คาดเอวนั่นแหละครับ ท่านที่รักครับมาถึงตรงนี้นิดหนึ่งครับว่า ถามว่า พิธี ล้างเท้าเนี่ยนะครับ มันเป็นพิธีกรรมที่คริสเตียนต้องทำ ทำไหมฮะ มันเหมือนพิธีมหาสนิทไหมมันเหมือนพิธีบัพติศมาไหมครับ จริงแล้วนะครับ หลายๆที่ก็ตีว่ามันเป็นพิธี ที่คริสเตียนควรจะต้องทำจะต้องมีเพื่อสำแดงถึงการถ่อมใจ แต่ว่านะครับ คริสเตียนทาง โปรเตสแตนต์ส่วนใหญ่ก็จะตีความหมายว่าอันนี้เป็นเพียงที่พระองค์ทรงสื่อความ ว่า เราจะต้องรับใช้กันด้วยความถ่อมใจนะครับ คนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นผู้ ผู้อาวุโสนะครับ ควรจะถ่อมใจรับใช้ซึ่งกันและกันเหมือนดังที่พระเยซูคริสต์ทรงล้างเท้าสาวกถ้าตีความหมายแบบนี้นะครับ การเป็นอาจารย์นะครับการเป็นผู้นำ จะรับใช้พี่น้องจะต้องไม่มีหัวโขนนะ จะต้องไม่มีอีโก้จะต้องไม่มีตำแหน่งไม่มียศ นะ เราสามารถตีความอย่างนี้ได้ว่าผู้นำคือผู้รับใช้ดังนั้นถ้าผู้นำเป็นแบบอย่างในการรับใช้พี่น้องในคริสตจักรได้ถ่อมใจซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกัน นะ ถ้าอย่างนั้นแล้วนะครับก็จะเป็นเหมือนกับสิ่งที่พระเยซูทำนะครับด้วยการล้างเท้าให้กับบรรดาสาวกอย่างนี้นะครับ ดังนั้นหลายๆคริสตจักรก็ไม่ได้ถือเอา พิธีการล้างล้างเท้าสาวกนะครับเอามาเป็นพิธีใช้ในคริสตจักร นะครับ หลังจากนั้นครับ เปโตรนะครับก็บอกว่าอาจารย์อาจารย์จะทรงล้างเท้าข้าพระองค์ไม่ได้ นะถ้าเราไม่ล้าง ไม่ล้างท่านแล้วท่านจะมีส่วนในเราไม่ได้พี่น้องดูตรงนี้นิดนึงครับคำว่าล้างเท้านะครับ ในความหมายเดิมนะฮะ เป็นลักษณะเหมือนการอาบน้ำเหมือนการชำระครับสิ่งที่พระเยซูพระองค์ทรงพูดเนี่ย หมายถึงการชำระ ชำระล้างนะครับ นัยยะหนึ่งที่พระองค์ทรงหมายถึงก็คือ การชำระล้างบาปมลทินทั้งหมด ในชีวิตของผู้เชื่อและสาวกของพระองค์ ต้องบอกว่าถ้าพระองค์ไม่ชำระท่านแล้ว ท่านจะมีส่วนในเราไม่ได้ถูกไหมครับ ไม่ใช่หมายความว่าถ้าไม่ล้างเท้าแล้วเราจะมีส่วนในในพระเยซูคริสต์ไม่ได้ แต่ความหมายลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น คือการที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงชำระล้างเราทั้งหมดเพื่อเราจะสามารถมีส่วนในแผ่นดินของพระองค์มีส่วนในพระราชกิจของพระองค์ครับ ดังนั้นพระเยซูคริสต์จึง ทำการ ล้างเท้าให้กับสาวกแต่นัยยะของพระองค์นั่นหมายถึงการชำระล้างมลทินบาปทั้งสิ้นของพวกเขาด้วยครับ ต่อมาครับพระเยซูคริสต์ได้อธิบายในถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำนั้นได้หมายถึงพระองค์ทรงสอนให้พวกเขา ถ่อมใจในการรับใช้ซึ่งกันและกันเพราะพระองค์ทรงวางแบบอย่างไว้พระองค์ทรงเป็นอาจารย์นะครับเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าของพวกเขาเป็นบุตรมนุษย์ที่พวกเขารู้แต่พระองค์ยังถ่อมพระทัยพระองค์ล้างเท้าให้กับพวกเขาเป็นสิ่งที่ต่ำต้อยมากหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของทาสครับเวลาจะเข้าบ้านทาสจะมีหน้าที่ล้างเท้าของแขกที่จะเข้าบ้าน ดังนั้น พระเยซูจึงสอนครับบรรดาสาวกว่านี่นะ พระองค์ทรงทำแล้วให้รับใช้ซึ่งกันและกันเหมือนดังเป็นทาสสมัครรับใช้กันและกัน นี่นะครับพระองค์ทรงพยากรณ์ถึงการทรยศพระองค์นะครับว่า คนที่รับประทานอาหารของเรายกส้นเท้าใส่เรา และพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าคนหนึ่งในพวกท่านจะทรยศเรา ครับ นะสาวกก็มองหน้ามองตากันเอ๊ะใคร และบรรดาสาวกนะครับก็ถามพระเยซูพระองค์เจ้าข้า คนนั้นเป็นใคร พระองค์ตอบว่าเป็นคนที่เราเอาขนมปังจิ้มส่งให้ จริงๆแล้วพระองค์ก็เอาขนมปังจิ้มส่งให้ทุกคนนะครับจนมาถึงยูดาสอิสคาริโอน นะครับเมื่อยูดาสรับประทานขนมปังแล้วซาตานก็สิงในตัวเขาครับ พระเยซูจึงตรัสว่า ท่านจะทำอะไรก็จงรีบทำเร็วๆนะครับ ปรากฏว่า หลังจากยูดาส รับขนมปังแล้วก็ออกไปทันทีครับเวลานั้นเป็นเวลากลางคืนด้วยนะฮะ พอยูดาสออกไปแล้วนะครับพระองค์บอกว่านั่นแหละครับถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่พระองค์จะได้รับเกียรติแล้ว พระเจ้าจะได้รับเกียรติเพราะบุตรมนุษย์ครับ หลังจากที่พระองค์ทรงตรัสกับบรรดาสาวกแล้วว่า พระเจ้าจะได้รับเกียรติเพราะบุตรมนุษย์ พระองค์จึงบอกว่า เราให้บัญญัติใหม่แก่ท่านทั้งหลาย คือให้ท่านทั้งหลายรักซึ่งกันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไรท่านก็จงรักกันและกันอย่างนั้น ถ้าท่านรักกันและกันอย่างนั้น ดังนั้น คนทั้งปวงก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา พี่น้องครับ พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงประทานบัญญัติใหม่ให้แก่สาวกเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงห่วงใยสาวกมากนะครับพระองค์ทรงปรารถนาให้เขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันใช่ไหมครับรักซึ่งกันและกันปฏิบัติซึ่งกันและกันด้วยความถ่อมใจ นะและพระองค์บอกว่า สิ่งที่เรารักกันนะฮะดูแลซึ่งกันและกันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้ว่า เราทั้งหลายนั้นเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ครับ ในบทที่สิบสี่ครับเป็นการสนทนากันระหว่างพระเยซูคริสต์กับสาวกครับ หลังจากที่พระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์จะเสด็จไปแล้วนะครับไปที่ที่พวกสาวกตามไปไม่ได้เปโตรก็สงสัยว่าทำไมเขาจะไปไม่ได้เขาพร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อพระองค์ นะฮะ แล้วพระเยซูบอกว่าเปโตรนี่แหละจะปฏิเสธพระองค์ถึงสามครั้งก่อนไก่ขันจากนั้นครับสาวกก็มีจิตใจกังวลว่าพระเยซูจะไปและจะรับอันตรายหรือเปล่าเขาจึงมีความทุกข์ครับพระเยซูจึงปลอบใจเขาว่าอย่าใจอย่าให้ใจพวกท่านเป็นทุกข์เลย จงวางใจถ้าท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในพระองค์ด้วยเพราะพระองค์ไปฮะไปจัดเตรียมที่ไว้เพื่อ เพื่อมารับพวกเขากลับไปอยู่กับพระองค์ นะฮะ โทมัสครับ สาวกที่ช่างสงสัยถามพระองค์ว่า แล้วที่ที่พระองค์จะไปเนี่ยข้าพระองค์ไม่รู้จัก แล้วข้าพระองค์จะรู้จักทางนั้นได้อย่างไร พระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์ทรงเป็นทางนั้นแหละครับ เป็นทางที่จะนำพวกเขาไปสู่พระบิดา นะและก็พวกเขาจะรู้จักพระบิดาและจะได้เห็นพระบิดาเพราะมาทางนั้นครับ คริสเตียนยุคแรกจึงถูกเรียกว่าเป็นพวกทางนั้นครับ หลังจากนั้นครับฟิลิปเองก็สงสัยครับ นะก็เลยทูลขอพระเยซูว่าว่าขอพระขอพระองค์ทรงสำแดงพระบิดาให้ข้าพระองค์เห็นเถอะ ครับแต่พระเยซูคริสต์บอกว่า คนที่เห็นพระเยซูคริสต์ก็เห็นพระบิดา นะฮะ ดังนั้นพระเยซูคริสต์บอกว่า จงเชื่อเถอะว่าเราอยู่ในพระบิดาและพระบิดาอยู่ในเราถ้าหากไม่เชื่อว่าพระองค์ทรงอยู่ในเราและเราอยู่ในพระองค์แล้วเนี่ย ก็ขอให้เชื่อกิจการเหล่านั้นเถอะเชื่อกิจการอะไรครับเชื่อในหมายสำคัญต่างๆที่พระองค์ทรงทำเพราะว่าหมายสำคัญนั้นมาจากเบื้องบนครับ และขอให้เชื่อในพระราชกิจที่พระองค์จะทรงทำต่อไปนี้คือการเสด็จเข้าสู่กางเขนถวายตัวพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาและพระองค์ทรงบอกว่าคนที่วางใจในพระองค์นั่นแหละครับ คนที่วางใจในพระองค์จะทำกิจการที่พระองค์ทรงทำนั้น และทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นด้วยถามว่ากิจการอะไรครับพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงมา มาทำไมครับ ถ้าเราจำได้พระองค์ทรงมาและพระองค์บอกว่าฮะ ให้ทั้งหลายท่านทั้งหลายกลับใจใหม่แผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว พระเยซูคริสต์มาสำแดง นะครับ เรื่องการให้คนทั้งปวงได้วางใจในพระบุตรครับถ้าพี่น้องเราจำได้ตั้งแต่บทที่นะฮะ หนึ่งบทที่สองบทที่สามไล่มาครับพูดเรื่องอะไรฮะเรื่องการวางใจในพระบุตรการการวางใจในพระวาทะการวางใจในความสว่าง ดังนี้ คนที่ทำกิจการของพระองค์คือ ทำให้คนเชื่อวางใจในพระองค์นะฮะยิ่งใหญ่กว่าพระองค์หมายความว่าจะมีจำนวนคนมากกว่านะครับที่จะมาเชื่อวางใจในพระบุตรเพราะคนคนที่ วางใจในพระองค์คนที่เชื่อว่าพระบิดาอยู่ในพระองค์คนที่เชื่อว่าพระองค์ทรงอยู่ในพระบิดานะฮะ จากนั้นครับพระองค์ทรงพยากรณ์ถึง ได้บอกว่าพระองค์จะประทานพระผู้ช่วยผู้หนึ่งคือพระวิญญาณมาอยู่กับบรรดาผู้เชื่อทุกคนครับ และพระองค์ทรงบอกว่า พระองค์ จะทรงอยู่กับบรรดาคนที่รักพระองค์ครับ ท่านที่รักครับ ในตอนปลายนะครับ พระองค์ทรงพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์จะทรงใช้มาในนามของพระองค์นะครับทำให้พวกท่านได้ รู้ทุกสิ่ง นะครับสอนพวกเราทุกสิ่งและลึกถึงทุกสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกล่าวทรงสอน ดังนั้นงานการของการ งานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น งานหลักก็คือ สอนนะครับในทุกสิ่งสอนเรื่องอะไรครับสอนในสิ่งที่พระเยซูทรงกล่าว พระวิญญาณจะไม่ทำอะไรนอกเหนือจากที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำทรงกล่าวนะครับ เอาละครับเมื่อพระวิญญาณมาแล้วก็เป็นพระวิญญาณแห่งสันติสุขเขาจะมีสันติสุขเขาจะไม่กลัวนะครับ นั่นแหละครับดังนั้น พระเยซูคริสต์จึงหนุนใจพวกว่า เขาทั้งหลายที่พระองค์ทรงทำนั้น ทำเพราะว่าพระบิดาทรงมีพระประสงค์พระบิดาทรงบัญชาพระองค์มานะครับ เพื่อให้โลกจะได้รู้ว่า พระองค์ทรงรักพระบิดาจากนั้นนะครับพระองค์ทรงหนุนใจสาวกว่าไปไปกันเถิดไปที่ไหนครับ พระองค์กำลังไปที่ ภูเขาคิดโรนครับ ในยอห์นบทที่สิบห้าครับ พระเยซูคริสต์กับสาวกได้ออกไปครับจะไปที่ คิดโรนฮะ ในระหว่างทางเราเชื่อว่าน่าจะพบกับสวนองุ่นพระองค์จึงยกอุปมาไม่ใช่อุปมาครับยกคำสอนในสวนองุ่นนี่แหละฮะ มาสอนกับบรรดาสาวกว่าพระองค์ทรงเป็นเถาองุ่นฮะเป็นเถาองุ่นแท้ครับ และก็พระบิดานั้นเป็นผู้ดูแลรักษา แขนง คือบรรดาสาวกทุกคน แล้วก็ผลที่พระองค์ทรงปรารถนาให้เกิดผลฮะ ดังนั้นการเกิดผล ที่พระองค์ทรงปรารถนา ในเถาองุ่นนี้นะครับที่พระบิดาผู้เป็นเจ้าของสวนต้องการนี่นะฮะ พวกเขาจะต้องติดสนิทฮะ ติดสนิทในพระองค์ครับ ในข้อสี่บอกว่าจงติดสนิทในเรา เราติดสนิทอยู่กับพวกท่านแขนงจะออกผลเองไม่ได้ท่านที่รักครับผลที่พูดถึงนี้พระเยซูคริสต์กำลังพูดถึงผลเกี่ยวกับเรื่องลักษณะชีวิตผลของพระวิญญาณและผลนี้นะครับเป็นคำเอกพจน์เป็นหมายถึง เป็นผลที่ออกมาเป็นพวงนะครับเวลาองุ่นเนี่ยหนึ่งพวงในหนึ่งพวงก็จะมีหลายเมล็ดก็อาจจะเป็นผลที่เปรียบไปด้วยความรักความ ปราบปลื้มใจสันติสุขความดีความปราณีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นผลที่พระเยซูคริสต์ปรารถนาให้เกิดขึ้นในผู้เชื่อและผลที่เกิดขึ้นนี้เป็นผลอันเนื่องมาจากการงานของพระวิญญาณ การงานของพระวิญญาณเกิดจากที่พวกเขาทั้งหลายได้เชื่อได้วางใจในพระบุตรครับ นะฮะจึงเกิดผลได้ดังนั้นการติดสนิทในพระบุตรในยอห์นที่สิบห้าบอกนี้ นะฮะ คือการพวกเขาต้องเชื่อฟังครับ เชื่อฟังในสิ่งที่พระองค์ทรงสอน นะฮะในข้อเจ็ดนะครับบอกว่า ถ้าท่านติดสนิทในเราถ้อยคำของเราติดสนิทในท่าน นั่นหมายถึงว่าคำสอนต่างๆที่พระเยซูคริสต์ทรงสอนพวกเขาไว้ เขา นำมาใช้นำมาปฏิบัติและทำให้เกิดผลนะฮะสิ่งนั้นแหละครับจะเป็นสิ่งที่ ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าและทำให้พวกเขาเกิดผลในฐานะที่เป็นสาวกของพระองค์ครับท่านที่รักครับ และ จากนั้นนะฮะ ในข้อสิบสองครับ พระองค์ทรงย้ำในเรื่องบัญญัติอีกครั้งหนึ่งว่าบัญญัติที่พระองค์ทรงให้นั้นคือให้พวกเขารักกันและกันเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักพวกเขาทั้งหลาย นะครับและพระองค์ทรงย้ำว่าความรักนั้นความรักที่ยิ่งใหญ่ คือการที่มิตรสหาย เสียสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน นะพระองค์ทรงให้ตัวพระองค์เองเป็นเหมือนดังมิตรสหายของบรรดาสาวก นะครับนี่คือความรักจริงๆนะครับที่พระองค์ทรงปรารถนา และพระองค์ทรงปรารถนาให้ สาวกรักกันและกันนะครับและหนุนใจสาวกด้วยว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นโลกจะเกลียดชังท่านทั้งหลาย นะฮะ ถึงแม้โลกจะเกลียดชังท่านหลาย โลกเกลียดชังพระองค์ก่อนก่อนที่จะมาเกลียดชังท่านหลายนะครับด้วยเหตุนี้ครับ พระองค์จึงให้พระวิญญาณของพระองค์นั้นเสด็จมานะครับอยู่กับบรรดาสาวกเป็นพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งมาจากพระบิดาและให้เป็นพยานนะครับเป็นพยานในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำโดยหมายสำคัญต่างๆที่พระองค์ทรงทำนะครับ คำสอนต่างๆที่พระองค์ทรงสอน นะแล้วก็สิ่งที่พระองค์ทรง มีพระประสงค์พระวิญญาณนี่แหละครับจะเป็นพยานและพระวิญญาณจะช่วยให้เราเป็นพยานด้วยนะครับ เอาละครับพี่น้องที่รักครับนี่คือบทสรุปครับของพระธรรมยอห์นบทที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าครับและวันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ